หมวก Feather นะครับผมบวก สิบเอ็ด Ranger Stone Garment นะครับโอ้แปดสามหนึ่ง แปดศูนย์สอง แล้วก็ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJG ESport Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ต่อจาก อี พี ที่หนึ่ง part ในการเปรียบเทียบตัวที่เป็น teaser ตัวนี้นะครับ นี่ก็แบบว่ายิงธรรมดานะครับผมใช้เป็นเซตธรรมดาธรรมดาของเราที่มีอยู่ตอนนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ของเรานะครับผมนี่เหมือนจะโดนป้ายยายังไงอะไรยังไงไม่รู้นะครับผม ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะมาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าเซตที่เรามีอยู่เนี่ยกับเซตที่เป็นหมวก Feather นะครับผมบวก สิบเอ็ด หมวก Feather H combo กับมัฟมังกรบวก สิบสอง นะครับจะมีความแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับผม และก็เป็นเซตของตัวที่เป็น costume นะครับใส่ในส่วนของที่เป็นส่วนหัวส่วนกลางแล้วก็ส่วนปากนะครับผมครบทำสาม combo แล้วจะทำให้แบบ arrow แรงขึ้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวที่เป็นปีกนะครับผมก็จะเป็นหิน Ranger Stone Garment นะครับกรณีถ้าใส่ครบเซตทั้ง สี่ ชิ้นเลยเนี่ยก็จะเพิ่มความแรงให้กับ skill Arrow Storm เพิ่มถึงอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยเช่นกันนะครับอ่ามันไม่ใช่แค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับนี่มันสามารถที่จะเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกไม่ทับซ้อนกันนะครับก็คือเอา สิบเปอร์เซ็นต์ข้างบนบวกกับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ข้างล่าง รวมเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้คือแค่ส่วน costume เท่านั้นนะครับผมบวกมาถึงตั้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะแต่ถ้าเอาไป combo กับตัวหมวกอีกแล้วก็ตัวที่เป็นมัฟอีกโอ้โหไม่อยากจะพูดเลยว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับโอ้รู้สึกว่ามือสั่นกันเลยทีเดียวนะครับผม monster ที่เห็นธนูชุดนี้นี่คือแบบว่ายอมตายให้ดินกลบหน้าดีกว่าอยู่อย่างเสียศักดิ์ศรีอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมไม่น่าจะใช่นะครับ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับก็มาต่อกันใน part ที่สองของตัวนี้เลยแล้วกันนะครับตอนนี้ก็คือจะลองทดสอบที่เป็นเซตธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็เอาตัวของที่เป็น costume ตัวนี้ออกก่อนนะครับเพื่อจะได้เห็นผลว่ากรณีถ้าเราไม่ใส่ costume อะไรเลยเนี่ยความแรงของเราที่มีอยู่เนี่ยมันจะแรงเท่าไหร่นะครับ buff ธรรมดานะครับ Improve Falcon Eye แล้วก็ เอ บี ให้ประมาณนี้ก็พอนะครับผมลองทดสอบครั้งที่หนึ่งนะครับ Arrow ธรรมดา part แรกของเราที่เราทำได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่น นะครับนะครับถ้าเพื่อนๆดูจาก part แรกแล้วนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่น ถึง สองแสนสองหมื่น นะครับตรงนี้ก็ลดลงมาเหลือ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับ นี่หนึ่งแปดแปดก็มีนะครับผมเอาอีกสองทีแล้วกันนะครับ ครั้งที่หนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ด สองศูนย์หนึ่ง ครั้งที่สอง หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าสอง นะครับผมอ่าตอนนี้แถมให้อีกครั้งหนึ่ง หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าสาม นะครับ กรณีถ้าแบบว่าเราไม่ได้ใช้เซตอะไรเลยนะครับผมเป็นเซตธรรมดามาตรฐานทั่วไปที่ผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นที่กำลังที่ตัดสินใจในการเล่น Ranger นะครับก็จะเป็นเซตประมาณนี้ก็พอที่จะเลือกใช้ได้นะครับผมราคาไม่แพงมากนะครับก็เดี๋ยวเพิ่มเติมในส่วนของที่เป็น costume ด้วยแล้วกันนะครับก็จะมีส่วนหัวนะครับผม Ranger Stone Upper นะครับผมก็จะเป็น base เอ ที เค เพิ่มขึ้นมาอีกสองนะครับมาเดี๋ยวลองมาดูซิว่าแต่ตอนนี้เรา สองแปดเก้าบวกสามเจ็ดหนึ่งนะครับกรณีใส่หมวกปุ๊บ มาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับหูนะครับหูก็จะเป็น skill ของ Arrow Shower นะครับผมส่วนใหญ่มันก็จะไม่ได้แตกต่างนะครับว่าจะทำให้ combo กันนะครับมันขึ้นอยู่กับตัวนี้นะครับนี่ตัวที่เป็น garment นั่นเองนะครับกรณีถ้าเพื่อนๆใส่ garment ที่เป็น costume แล้วเอาหิน Ranger Stone ตัวนี้ไปใส่นะครับมันถึงจะมีผลนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบลองดูเลยแล้วกันนะครับผมอันชิ้นแรกโดยที่ว่าเรายังไม่ได้ใช้เซตของหมวก Fancy Feather Hat กับมัฟมังกรนะครับดูซิว่ามันจะได้เท่าไหร่เมื่อกี้เราทำสถิติไว้ หนึ่งเก้าเจ็ด สองศูนย์หนึ่ง หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าสอง นะครับผมถ้าเฉลี่ยแล้วก็จะตกประมาณ หนึ่งเก้าห้า นะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบของตัวที่เป็นเซต Shadow ดูแล้วกันนะครับผมครั้งที่หนึ่ง โอ้สองหนึ่งหก สองหนึ่งเก้านะครับผมครั้งที่สอง สองหนึ่งสอง สองหนึ่งเก้านะครับแล้วก็ครั้งสุดท้าย สองหนึ่งสาม สองหนึ่งหก นะครับถ้าดูจากครั้งแรกก็เปรียบเทียบกันได้เลยนะครับผมว่าความแรงเพิ่มขึ้นมาถึงเกือบเกือบ ยี่สิบ เค เหมือนกันนะครับเนี่ยประมาณ สิบห้า เค ถึง ยี่สิบ เค ละกันนะครับก็ถือว่าราคาก็พอสมควรนะครับสำหรับถ้ากรณีเพื่อนๆจะรีด damage ให้ได้สูงขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทีเด็ดของเราอันนี้เลยละกันนะครับผมของตัวที่เพื่อนๆรอชมกันอยู่นะครับนี่มันก็คือเซสหมวก Fancy Feather Hat นะครับผมแล้วก็ combo กับตัวนี้เลยนะครับผมมัฟมังกรบวกสิบสองใส่การ์ดเมนเบดนั่นเองแล้วก็ของตัวเทมเด็กด้วยนะครับผม combo กับแหวนนะครับผมก็น่าจะเป็นเซตของตัว end game ใน patch นี้แล้วนะครับกรณีเพื่อนๆจะเล่น Ranger สาย Arrow Storm แท้นะครับผมเอก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองทดสอบของเซตที่เรายังไม่ได้ no limit นะครับ buff อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ลองดูเลยละกัน Arrow Storm ครั้งที่หนึ่งนะครับผม ปาปาปาสองห้าศูนย์ สองห้าสองว้าว ครั้งที่สอง สองสี่ห้า สองสี่สี่เอาทำไมมันลดลงนะฮะ ครั้งที่สามนะครับผมปาปาปาสองสี่เก้า สองห้าสามนะครับก็ถือว่าแรงขึ้นจากของเดิมค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมถ้าดูจากตัวเลขที่เราเปรียบเทียบกันณตอนนี้นะครับก็คือตอนที่เราไม่ได้ใช้เซตของหมวกแฟนซีเราได้แค่ประมาณ สองแสน นะครับผมแต่หลังจากที่เราใช้เซตหมวกแฟนซีแล้วมันแรงขึ้นมาอีกตั้ง สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น เลยทีเดียวนะครับโอ้ ถือว่าแรงขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผม ตอนนี้ก็คือเราสามารถที่จะเพิ่มตัวเซตที่เจาะร้อยได้ด้วยเช่นกันนะครับ กรณีถ้าเพื่อนๆจะเอาไปโจมตีบอสหรือว่าโจมตีคนนะฮะ แต่ว่าคนอ่ะมันจะไม่ค่อยมีผล แต่ว่าในอนาคตอ่ะมันจะมี patch ที่เข้ามาของตัว แล็บ ห้า นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้เซตของตัว Penetration แล้วก็ใช้ถุงมือเจาะคนตัวนี้ช่วยรีด damage ได้อีกนิดหนึ่งนะครับ อ่า Big Cross ของเราเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองของตัวบวก สิบหก ดูแล้วกันนะครับผม มันจะแรงขึ้นมาจาก Big Cross ไหมนะฮะ อ่า ดูของตัว Crimson ดูนะครับ อืม เหมือนจะเบาลงไปนิดหนึ่งนะครับผม สองสามแปด สองสามสอง สองสามห้า สองสามห้า นะครับ ต่อครั้งที่สาม สองสามห้า สองสามสอง นะครับ ถ้าดูจากของตัวที่เราข้างบนแล้ว ข้างบนจะแรงกว่าไปประมาณ ยี่สิบ เค นะครับผม ก็จะเชียร์ไปทาง Big Cross ซะมากกว่านะครับ กรณีถ้าแบบเพื่อนๆจะใช้เซตนี้แล้วก็เอาไป Arrow Storm นะครับ ส่วนสายหมาก็ยกให้ของตัว Crimson ได้เลยนะครับ จากที่เราดูใน part ที่หนึ่ง อี พี เปรียบเทียบของตัวตรงตัว ไอ ตรงมุมด้านขวาตรงนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ No Limit ของเรารีมาแล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาทดสอบตรงตรงที่เป็น No Limit ดูนะฮะว่ามันจะแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับ เอาแค่เฉพาะ Big Cross ก็พอนะครับผม Big Cross แล้วก็เป็นเซตธรรมดานะครับผม แบบว่าที่ยังไม่ได้ใส่เซตของตัว costume Shadow Ranger นะครับ เอาแบบโล่งๆแบบนี้เลย แล้วก็มาดูกันว่ามันจะแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผม ตอนนี้คือแบบว่าใส่ของธรรมดาธรรมดานะครับ แล้วก็ยิงแบบกด No Limit แล้วก็มาเปรียบเทียบกันดู สามครั้งนะครับผม No Limit ครั้งที่หนึ่ง ปาปาปา หกห้าห้า หกแปดเจ็ด นะครับ ครั้งที่สอง หกเจ็ดเก้า หกหกสาม และครั้งที่สาม หกแปดสี่ หกแปดสอง นะครับผม แล้วก็สลับใส่เซตตัวที่แบบว่า end game ของใน patch นี้ดูนะครับผมอ้าวโอ้ยติดเอาไอด้วย แปดสามศูนย์ แปดศูนย์สอง โอ้ แปดสามหนึ่ง แปดศูนย์สอง แล้วก็ เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเก้า โอ้ย เกิดอะไรขึ้น อันนี้เกิดอะไรขึ้น เจ็ดแปดเก้า แปดหนึ่งแปด แปดสามหนึ่ง แปดสองเก้า stun ไปเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้ แต่ว่าติด Hawkeye ทีตกใจทีหนึ่งนะครับผม damage แบบว่า เก้าเก้าเก้า มาได้ยังไงนะครับผม เดี๋ยวลองดูซิว่ามันจะติด เก้าเก้าเก้า อีกไหมนะครับผม โอ้ no limit หมดแล้วก็น่าจะไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แปดสามหนึ่ง แปดสามสอง แปดสองเก้า เจ็ดเก้าเจ็ด แล้วก็ แปดศูนย์แปด นะครับ ก็ถือว่าแรงจากของที่เป็นตัวธรรมดานะครับผม เกือบเกือบสองแสนเลยนะครับเนี่ย โอ้โห กรณีถ้าแบบ no แล้วก็ arrow นะครับผม เชียร์ให้กับเซตนี้เลยแล้วกันนะครับ เพื่อนๆจะสายสุดของตัวสาย Ranger Arrow Storm นะครับผม แต่ถ้าแบบว่าทีเด็ดเหมือนเมื่อกี้ติดทั้ง Hawkeye ด้วยนะครับ โอ้โห ก็คือแบบว่าทำให้ damage แบบ เก้าเก้าเก้า หรือว่ามันมากกว่า หนึ่งล้านนั่นเองนะครับ โอเค ก็จะมา test ให้เพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะรู้สึกว่าร้อนๆหนาวๆนะครับผมว่าใครที่แบบใช้เซตนี้อยู่นะครับ หรือว่าใครที่กำลังจะหาซื้อหาทำก็เป็นตัวเลือกทางเลือกนะครับสำหรับใครที่มีงบประมาณแล้วนะครับ ที่จะทำเซตนี้นะครับ ส่วนใครที่แบบว่างบประมาณไม่พอหรือว่าอะไรเงี้ยก็เลือกใช้ตามที่เพื่อนๆมีก่อนละกันนะครับผมไม่ต้องไปเร่งรีบอะไรมากมายนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ท้ายก็ต้องขอขอบคุณคุณเกียวโกซ่าด้วยเช่นกันนะครับผมที่ให้เซตของตัว Fancy Hash กับตัวมัฟมังกรมาให้ทดสอบนะครับผมแล้วก็ของตัวที่เป็นเซต Shadow Ranger ด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆคนไหนที่ชอบแล้วก็ถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปทำคอนเทนต์แบบนี้ได้อีกเรื่อยๆนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ท้ายต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชม สวัสดีครับใครอยากทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ description ได้เลยนะครับผมบ๊ายบาย